ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ปลากิแลบทั้งหมดนี่เอาสิมาเฮ็ดก้อยจำกินพี่น้องเอ้ยอืมตอนสีบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเยอะเข้านี่เป็นแต่แซ่บแล้วเด้นี่แกะแกะข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> ออแห้งกันเลยนะน้อง
นายก
มามามา
น้ำนั้นฉันเด้อ
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้านี่ยกเบเย็นๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้คักเราได้นี่กราบสบายดีนะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เฮามาติดตามและรับชมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หมู่โซนมาลงหนองหมู่เนาะพี่น้องเนาะลงหนองปลาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้มาฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามันสิมีปลาหลายปลาน้อยซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยไปวันนี้ก็เฮาสิย่างไปหนองพุ่นนะพี่น้องเอ้ยหนองหรือผายพี่น้องเอ้ยผู้อยู่พุ่นละแล้วค่อยก็สิย่างไปทางพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าปลามันสิหลายบ่หรือมันสิน้อยพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ตรงนั้นละหนองนะวิทย์จำโพนนี่ก็สิฮอดหนองพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังมาฮอดหนองเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยสิย่างไปทางหน้ามีหมู่ตึกก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยฟางแหลงก้อนแล้วนี่ว่ามันสิตื้อบ่ตื้อบ่ตื้อบ่ <laughs> มานอยู่บ่ก็ได้ปลาน้อยตัวนึง <laughs> มันปลาพอปลาขาวน้อยอืมเป็นคนเก็บได้คอยนะแผนกตึก <laughs> ถือบ่รอบนี้มาหากินป่าพี่น้องเอ้ยตามท้องตามท้านี่น้องก็ไม่กว้างไปเลยได้น้องก็ได้ปลาน่าสิลาแต่อยู่ป่านะมีถือรอบนี้นะอ่ะก็ปล่อยจักถงเฮ้ยปล่อยหลายบ่
ปล่อยเป็นเงินก็สามแสนให้
อ่าหลายเติมน้องสามแสนน้องซื้อหมดสามแสนเขาเฮ้ยเป็นถ้วยนึงตักเฮ้ยเฮ้ยเลยน้อง
เออเป็นถ้วยนะซื้อเป็นถุงใหญ่เลย
ปลาปลาพ่อแน่นะ
ปลากินแลบปลากินหญ้า
เออน่าสิหลายอยู่น้องเบิ่งทับเบิ่งเดียวมีถืออีรอบนี้กะ
ไข่
มันอยู่แถวพุ่นน้องเบิ่งน้องพระนะแถวมันนะอยู่แถวฉลาม
น่าเลยกว่าเขาเป็นไฟ
เออ
เขาเป็นแขสารเป็นแข
มีถือเด้อรอบนี้กะถือบ่
หัวไปได้เลย
วันนี้ก็สิมายังมองนะมองเฮ้ยนะมองสองมองมองสาม
สอง
อ่าตอนนี้กำลังสิยังมองพี่น้องขวางแห่มีถือเกินว่ายังมองลงเบิ่งก่อนโอ้มองก็ยุงยุงหลายเนาะมันสิถือบ่มอง สิบ
ตีตีนเดียว เรานะ
เออใส่มองไงนะมองมองมันง่ายกว่าแห่ดอกมองแห่ปัดหน้าตัวนั้นก็
เดินไปเรื่อยอยู่นะ เอ
ง่ายดอกมองค่าแต่ไปยังน่ะ
อหาอยู่นี่โธ่อย่าหีให้เลย
เออ
อย่าให้มันน้อยเฮ้ย น้อยแดง
หน้าตัวนั้นก็เยอะเติบ
เดี๋ยวค้างไม่เห็นเอาเฮ้ย
<laughs> มาเอาอยู่มองพี่บ่
มาเอาอยู่มองพี่
กินหญ้าเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> วุ่นวุ่นเอาเด้อเด้อวุ่นมาบ้านนี้เอา
กินหญ้าเลย
กินหญ้าเยอะบ่เฮ้ย
เยอะพอดีนั้นนะ
นี่ปกินยาหรือเปล่า
ดีซอย
ปากกระบอกไอ้นะ
นี่ปกินยา
เออ
นี่
ปกินยา
เครื่องแย้งคือเรื่อง
ฮะ วุ่นนะพี่นะ แห้งๆเด้อ
แม่ปีถึงก่อน
แห้งรถ
อาดอ
มะลิด
อีเชิงไม่ลิดแล้ว
เออ <laughs> นี่พี่น้อง
พ่ออะไร
ตัวเยอะตัวได้พี่น้องตัวนี้กิแลบ เก็บเฮาอันนี้ก่อน หาก็ได้
แม่พูดอยู่ไร
สามตัวพี่น้องเลยตอนนี้ปิดเอาบอลเดียวถือว่าหลายถ้าปลากัน เป็นปล่อยหลายเติบ ปล่อยหมดสามแสนพี่น้อง ถ้าเป็นถุงก็น่าสิ ประมาณสามสามสิบถุงพอแล้วพี่น้อง
นี่แหละ เสื้อบังกับทึก
มีแต่ปลากิแลบบ่เฮ้ยถือนะ
ปากกินแล้ว
ตัวนี้ตัวที่สี่พี่น้อง แต่ถือหลายแล้วนะทุกคนโอ้ดองอยู่ทางหลังพวกกัน
เรียบร้อย
อืมถืออีกนะ โอ้โนนๆอยู่แถวนั้นกัน
ปลาวิ่งง่ายจริงคือปีแล้ว
อืม
แต่เสื้อเป่า
เออ
สองคนก็เชื้อแล้วมาเลย
สามเธอนี้ สองเธอสามเธอ
ได้แต่ปลากิแลบหน่อยน้องปลาอื่นบิถือ
ถือยังได้นี่เขาติ่งนุ่มๆนุ่มอยู่
เออน่าแถวนี้ก็ถืออยู่
ปลากินง่ายจะ มีแต่แต่มีทื่อมอง
เออมันมีถือนะมอง
ตัวใหญ่สิ
มีเยอะมึงปลากระบอก
ตัวตั้มน้ำปลาเนี่ย
บ่น้อย
ทับ ทับทับเลย ทับทับเลยสำเนียง
อ่าแต่ดอกเสียฉลาดปลากิแลบเนาะเนาะ กิแลบหลายเออปลากิแลบ เดี๋ยวนี้ก็ถือน่ะถือมองอยู่นะถือมองเสียวอยู่ ผู้เอาไปทั้งพุ่นแล้วนี่
ปลาพุด
อืมเยอะตัวตัวนี้น้อยเนาะสองโตอยู่เดียวฮะ
น้อย
ไอ้ตูนเป็นพ่อเลย
เนาะเอาเอาเมื่อเขาอีวะ
เมื่อยเนาะ
เบิ้งอะไรป่านเนาะ
ติดต่อไม่ได้นะวะ
เนี่ย
กินทุละฟองทุละซองนี่แล้วกัน ขึ้นมาขึ้นมากินนี้ ได้ยินไหม
ยาวอีกแล้ว นะเก็บสองโมงพูดไม่ได้ยากกันเนี่ยนะ
ว้าว ว่าฉลองมูติดต่อได้ใช่เนาะ
เอาแต่ยังแอนมุ่งว่าเตะต่อยากกันนะเฮ้ย
<laughs> เออ
มีได้ผาเลยเนาะ
หมูร้อยเยอะมากแล้วน้อง
โยลงไปผัดหมู่ว่าเตะบานได้โย
มันจะต่อยาวเลยบ่ คำเลย มีเยอะไปเลยนะทุกคนนะประมาณจำนี้นี่
เตะบานนี่ได้ คิดแล้วก็ยาก
ได้หลายแล้วนะพี่น้องนี่สิพอแล้วนี่ได้ประมาณสิบโตสิบปลายโตแล้วนี่
บูทาอยู่เฮิรน บูทาอยู่เฮิรนเด้
สีหนาวๆนี่เนาะ
ถ้าอยู่เพิ่นเขาวีซ่าได้เขาว่าเอาปลามาให้เด้อ
หลายเติบเนาะ มีแต่ปลากิแลบทั้งหมดนี่
ทำได้
นี่ปลาอื่นเนาะสลายเนาะมีถือปลาอื่นเนาะ
แต่เป็นแลบ ไปกินยาบ่ถือ
ไปเมื่อให้กินเห็นแล้วเรากินนี่เฮ้ย ซอยจำบ่
ใส่จำเลย
เออซอยจำเนาะ
พี่จะได้ใส่จำกิน
อ่ะไป ถือบ่ทางนั้นนะ อีถือ <laughs> อ๋อจะได้ปลากินหญ้าจากโตก็ไม่ได้อยังเนาะ <laughs>
คักแล้ว มา
มีมานแล้วคนมีมานอันนี้ <laughs> แล้ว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  อันแต่แนวอื่นบ่ปลามีมานบ่ <laughs> ลองไอ้เดี๋ยวบาทนี้บาทนี้มีทื่อระยะนะมีมานแล้ว
น้ำงมเลยไหม ยานะ งมไปนี่ได้
ตึกตึกวิโลงงมน้อง
ดึงมีจะได้
อืมจะลุดอ้อทั้งหลุม
มันมีซีดนะดิ แต่มันนำเข้าตื้นนี่ แล้ว
ปีแล้วนี่ปลากินย่างแต่ซ้ำซ้ำแขนนี่
เออเยอะเนาะไปแล้วเนาะ
ใหญ่
เป็นปีนี้
ปล่อยตั้งแต่เดือนห้านี่ปีแล้ว
เออปีนี้เพิ่นมีเยอะ
ปีนี้เดือนเจ็ดเดือนแปดยิ่งได้ปล่อย
เด้อน้ำจะฮอนยามเด้อเลอแห้งนี่นะ
มีแห้งเลยเลย
เออ
ซ้ำนี้เลย
อีทื่อเนาะก็ก็ประมาณนี้มัน มีแห้งน้ำอยู่ดีน้อยเนาะ อืม นี่ก็ปลาเฮาได้พี่น้องเอ้ยสิมือเฮ็ดกินแล้วบัดนี้สิมือเฮ็ดก้อยจำกินพี่น้องเอ้ย หมูก็ย่างก่อนนะ ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ปลากิแลบทั้งหมดนี่ เอาสิมาเฮ็ดก้อยจำกินพี่น้องเอ้ย ถามหมูก่อนค่อยมาฮอดเถียงก่อนหมูนะแต่ว่าหมูกำลังย่างมาตำหลัง แล้วก็สิซอกเก็ดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซอย หลังจากเราซอกเก็ดเพื่อแล้วก็สิมาซอยได้พี่น้องเอ้ย
มึนเลย
ซอยเป็นตอนน้อยๆตอนน้อย เอาว่าสิต้มน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยต้มกลางมันกระดูกมันแล้วก็โหมัน โหมันมีมีปีจ้ำบ่ ต้มมันได้บ่
จามได้แล้วจามใส่แจ่วแน่
จำใส่เจียวได้บ่ คันเอาโทษน้ำกะทิมันน้อยเพิ่นน้อยเนาะ คือกูเอ็ดมันนั่นเอาท่าน้ำกะทิมันน้อยหนึ่งเกียร์ <laughs> ปอแต่คันคักจำนั้นได้เฮ้ย
อยู่
อ๋อคันเสียบๆหน่อยเนาะ เอาจนมันจะเด็ดไปหน่อยเนาะ
มันยังสามารถ
เออ
แข่งแก้วก่อน
ขันไปเทปหอยพี่น้องหลังจากซอยแล้วก็สิมาขันเชมะนาวนี่ ขันเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในมันพี่น้องเดือขี้พี่เด้อมัน ทางนี้ก็สิมาปิ้งโหมันอีพี่น้องเอ้ยปิ้งโหตำเจอเจียวแล้วก็เอาน้ำกะทิมันเซอ อันนี้สิเป็นเฮาสิต้มพี่น้องเอ้ยนี่ต้ม
กันก้อนไว้ได้
ต้มโหต้มพี่เด้อมันกลางพี่เด้อมันเฮาสิต้ม
กับปั้นฟาดใส่กับเพื่อนมันน้อง
อืม บัดนี้สิมาบีแบบนี้เนาะพี่น้อง ผักกับมันได้มีบ่ มีบ่ผักแถวนี้นะ
มีพระโคย้อนทำโอ้ย
เออ แล้วไปดิดเอาผักเขาย้อนนำมากับน้องคักแล้วผักเขาย้อนกันน้อง อืม เชื่อผักสึกเกิดเป็นโน่นลงไปหน่อยน้อง
นี่งานมันจะไม่ได้
วันนี้ก็สิมาโคน้ำกะทินะพี่น้อง
พอแล้วนี่ให้กระติก
เฮาสิมาโคน้ำกะทิเฮาเสื้อครีมนี่
เตะเล่าไปลิ้นนี้
น้ำกะทิถือว่าหลายเท่าไหร่พี่น้อง
บ้านโต
อันนี้ก็เฮาปิ้งโหมันพี่น้อง ปิ้งโหมันให้มันสุกก่อน หลังจากสุกนี่เฮาก็สิขึ้นไปพักตำใส่เจียวให้พี่น้อง
น่ากินข้าวบุกบับหรือว่ามุ่นเจโต้
แล้วเฮาก็สิมาเผาดอกขาวนะพี่น้อง
มันอะไรบ่ได้
เผากินกับพี่น้อง โหมันก็ท่านสุกอยู่ตอนนี้นะ
อยู่ในมันปะถือ เครื่องมันปิดเลยตามเนาะ เรามีรอบที่เฮามีกระเทือนเฮา
อืม โหมันก็ทันสุกอยู่พี่น้องนี่เรากำลังเผาปิ้ง สุกมันก็สิขึ้นไปพักเสื้อเจียวพี่น้อง เผาดอกขาวกินกับ หลังจาก เฮ็ดเป็นเทปห้อยแล้วพี่น้องนี่ต้มกับสุกแล้วนี่ อันนี้สิเป็น แนวจำมันพี่น้อง
ใส่จุ
ขี้
ใส่จุ
จำเฮ็ดซอยจำได้มันนี่นะ
ถ่ายเอาก่อนเอากัน
อืมนี่มีแนวแก้มนะได้พี่น้องเอ้ยนี่
พอได้โอดเมนี่นะ
พอได้เออ
อ่าถ้าสมมติไม่
นี่มากับหมู่สามสี่คนพี่น้องเอ้ย
นะมาให้ให้เอา
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศลมพัดเย็นๆนี่
ลุย
อืมตอนสี่บ่ายๆพี่น้องเอ้ย เยอะเข้านี่เป็นแต่แซ่บแล้วนี่
เดี๋ยวหาอะไรหุบเรื่องทางน่าจะกอก
ดินหยุดมา
อืม
อืม
เขาเอาไปพันอันนี้บ่จุได้บ่อันนี้บ่เคยเยอะเนาะ
เยอะเอาเยอะเอา
มีข้าวกำนี่ ชิมมึงหน่อยเป็นไงแซ่บบ่ น้องแซ่บอยู่แล้วเนาะสีมือพระเจ้าเนาะ
อ๋อ
ชุมอยู่เขาแซ่บนะ
เออ สุดยอดแล้วนี่เนาะ
เต็มคำครับครับ
อ๋อเด้ผักกับเด้ อืม มาเด้อพี่น้องปองปายมาคู่ๆคน กินข้าวนำกันพี่น้อง
แก้ข้าวไหม
ชิมเบิ่ง อืม
ยกแล้วไหมแกะแล้วแหละ
อ่าแกะแกะข้าวมาฮะ
โอ้
<laughs> แกะข้าวก่อนยังกินน้อง
อืม
อืม
ล้างไส้
อ่า
ได้ไหม ได้
แกะแกะข้าวก่อนพี่น้องนะโอ้ <laughs> ออแห้งกันเลยนะน้อง
นายก
มามามา
มีคนทำนั้นฉันเด้อ
บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้านี่ ยกเบเย็นๆเนี่ยพี่น้องนะโอ้คักเราได้นี่
ความสุขความสุข
ความสุขของคุณช่วยไร
หลังจากเฮ็ดเวเฮ็ดเพิ่มเฮ็ดเวเฮ็ดงานมาเมื่อยนะพี่น้องๆนี่มาผ่อนคลายมื้อนี้ พักผ่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลนะพี่น้องนะ มื้อวันศีลใหญ่ก็พักผ่อนไม่ได้เฮ็ดเวเฮ็ดงานเขาก็ หมู่ชวนมากินปลาอยู่หน้าพี่ ปลาก็มีแต่ปลาเก็ดแลบ กลางลายแต่ได้ปลาเก็ดแลบพี่น้อง
เฮาเฮ็ดดิบนี่แหละแค่นี้
เออคักกันนี่
เป็นเฮาปิ้งแหละโอ้
ตามได้
กินได้เลย
ตัวเยอะๆนี่เนาะให้น้องคักเลยตัวเยอะเอาตัวซีนมานะโอ้ เฮาเฮ็ด ซอยจำแบบนี้นะคักตะได้ แล้วค่อยก็สิลองซิมเบิ่งพี่น้องมันสิแซ่บส่ำเลยนี่ อืม คำเยอะๆเลยได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมา
อืม
เฮ็ด
อ๋อเดี๋ยวนี้ คำใหญ่ๆเลย
คุยเป็นคุย
เยอะนะเยอะอยู่เขานะมันกินน้อยแล้วเนาะ
อิ่มอกอิ่มใจเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม
<laughs> อิ่มอกอิ่มใจ
อืมสุดยอดนะ ซอยจำแบบดิบๆพี่น้องเอ้ยขันมะนาว อืมแซ่บๆ
แซ่บอย่างเดียว
อืม อืม ได้ผักโขจรมาไปคักไอ้น้อง อืม สั่นกับผักกำพูแน่นอนให้น้อง อืมคักนะผักกำพู ผักแกมไม่หลายเนี่ยเป็นซอยจำแบบนี้นะ อืม
ลืมนั่นนั่นลืมในนึงเดี๋ยวนี้ ลืมเสื้อเป็นโน่ตอนคั้นนั่น
คำ ว้าได้
เมื่อ เมื่อ
มื้อนี้ล่ะ
วันนี้กำลังจะกินเพอหญ้าแล้วน้องพี่น้องเก็บมีดเลอตะกร้างนะวันนี้พี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำเพอหญ้าแล้วก็สิพาเดเมอร์ได้พี่น้องกันวันนี้นะ แต่เว้นกะตอนชีแรงๆประมาณตอน สองสามโมงแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย